ส่วนเจษฎาโอ้โฮวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เดิมเนี่ยเคยเป็นอยู่ในบัญชียาเสพติดหรือว่าพืชกระท่อมนั่นเองแต่ว่าหลังปลดล็อกฮะไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างชื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นกอบเป็นกำนะฮะโดยเฉพาะที่วิสาหกิจชุมชนที่เขาการ้องจังหวัดชุมพรนะฮะติดตามพร้อมกันเจษฎาโอ้โฮครับ
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition เจษฎาโอ้โฮพาไปลุยแหล่งปลูกพืชกระท่อมก้านแดงชุมพรหลังกฎหมายปลดล็อกปลูกได้ขายได้บริโภคได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกพืชเศรษฐกิจมาแรงที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะที่วิสาหกิจชุมชนเขาการ้องชุมพรแห่งนี้ อ้าวมาทั้งทีก็ต้องมีเมนูพิเศษมาฝากด้วยไม่งั้นไม่โอ้โห ก่อนอื่นไปรู้จักพืชกระท่อมในประเทศไทยมีด้วยกัน3สายพันธุ์นะครับคือพันธุ์ก้านใบสีแดงพันธุ์ก้านใบสีเขียวหรือแตงกวา ส่วนขอบใบหยักๆใบใหญ่ๆนี้เรียกว่าหางก้างแดง ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดก็ต้องก้านแดงชุมพรนะครับ หลังปลดล็อกพืชกระท่อมชาวบ้านเก็บขายสร้างรายได้ชดเชยช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตกงานกันนานแรมปี อย่างที่สวนพี่เอกเอกพมรหนึ่งในสมาชิกนี่บอกว่าช่วงนี้เก็บขายได้เกือบทุกวัน
ประมาณสักกี่เดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้
ถ้าว่าอยู่ในต้นเล็กๆจะในถุงก็เราก็ต้องให้ใหญ่สักนิดเหมือนกับที่ผมปลูกเมื่อกี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นมาสัก3
ครับ
เดือน
3 เดือน
มันก็มาเป็นขนาดนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้ว
โอ้โหอันนี้3 เดือน
ครับผม
3 เดือนที่พอจะเก็บได้แล้ว
พอจะเก็บได้แล้วพี่
อ๋อ2 4นะครับ
ครับผม6
5 6นี่เด็ดได้
ครับผม
โอเคเก็บนะ
เก็บเลยครับผม
บล็อก
ครับผม
นี่เหรออย่างเงี้ยอ๋อ
ครับ
วิธีการเก็บใบกระท่อมจะเลือกเก็บตั้งแต่ใบที่5และ6ลงไปเว้นยอดไว้2คู่ ต้นสูงๆต้องปีนขึ้นไปเก็บแป๊บเดียวได้มาเต็มถุง ส่วนผมช่วยพี่เขาเก็บนะครับเด็ดไปเด็ดมาก็เพลินดีเพราะว่าที่เห็นนี่เงินทั้งนั้น
ป๊อกละบาทนะ เก็บดีๆวันหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เป็นแสนนะฮะเห็นแบบเนี้ยบางรายนี่เป็นล้านเลยนะฮะ โอ้โหเป็นล้านเลยเนาะป๊อกละบาทนะ เป็นเสียงที่ชาวสวนอยากได้ยินมากเลยฮะเสียงนี้ เสียงป๊อกได้ยินไหมฮะ โอ้โห เอาเว้ย ไม่รวยตอนนี้เจษฎาจะรวยตอนไหนไป ป๊อกแสน ป๊อกล้าน เก็บแป๊บเดียวได้3 โล
นอกจากเก็บใบสดขายอีกแหล่งรายได้มาจากการเพาะต้นกล้า
อันนี้เพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกโอ้คิดดูจากใบละ1 บาท พอมาทำเป็นต้นกล้าแบบนี้ เท่าไหร่ครับพี่ครับ
100 บาท
อันนี้100 บาท
ถุงละ100 บาท
ถุงละ100 บาท
หรือกิ่งตอนทาบกิ่งเสียบยอดส่งขายทางออนไลน์ก็ได้รับความนิยมนะครับราคานี้ขึ้นอยู่กับขนาด
โคนมันก็จะเป็นต้นท่อมหมูบ้านเราเรียกท่อมหมู
ท่อมหมู ท่อมหมู
หรือต้นตะกู
อ๋อ
นะครับเอามาเป็นนี้แล้วก็เราก็เอาก้านแดงชุมพรเสียบยอด
อ๋อ
ไอ้นี้ในพื้นที่น้ำท่วมเหมาะมาก
เอาเหรอ
แล้วก็มันทนน้ำทนน้ำท่วมแบบนี้ก็คือการควบแน่น
อ่า
แต่ว่าหลังจากที่มันควบแน่นเสร็จแล้วมันแตกใบสมบูรณ์แล้ว
อ่า
ไอ้นี้เช่นกันถ้าความสูง20 เซนก็230 เซน300
สำหรับใบสดต้องรีบคัดเกรดเลือกใบใหญ่ๆสวยๆส่งให้กับลูกค้าราคาดีทีเดียว ปัจจุบันจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดชุมพรอีกด้วย
จะขมขม ที่ลิ้น แต่ว่าพอน้ำลายออกมาก็จะ หวานหวาน <laughs> อยากทำงานนะ
จากใบสดๆทั้งกลุ่มยังต่อยอดทำเป็นชาใบกระท่อมก้านแดงดื่มง่ายไม่ขม แถมมีสรรพคุณช่วยเรื่องลดอาการปวดเมื่อย ลดน้ำตาลเบาหวานความดันลดไขมันในเลือด ส่วนเมนูยั่วๆทีมงานนำมาฝากวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะทำกินได้หลากหลาย ทั้งเมนูทอดกรอบ แหนมห่อใบกระท่อม ไข่เจียวและคั่วกลิ้ง หรือจะเป็นขนมหวานอย่างช็อกโกแลตก็ทำออกมาได้น่ากินดีนะครับ นอกจากสรรพคุณฝากไว้เรื่องของผลข้างเคียงด้วยแล้วกัน อย่างเช่นอาการท้องผูก คลื่นไส้อาเจียน กระวนกระวาย หัวใจเต้นเร็วปากแห้งและนอนไม่หลับ โดยเฉพาะการห้ามเลยนะครับ จำหน่ายให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และสตรีมีครรภ์หรือว่าให้นมบุตร คนที่เป็นโรคหัวใจไม่แนะนำนะครับ ขอบคุณวิสาหกิจชุมชนเขาการ้องชุมพร ดุสิตแป๊ะสกุลถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
นี่ฮะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตอนนี้มาแรง
โอ้
ล่าสุดทางวิสาหกิจชุมชนเขาการ้องเนี่ยเขาทำ
ครับ
MOU กับต่างประเทศนะเขาซื้อไปเป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดผู้ติดยาเสพติดด้วยอ่ะ
อืม ครับ
ครับ
อ้าวแนะนำอย่างเดียววัยรุ่นอย่าเอาไปทำ4คูณ100อย่าเอาไปผสมยาแก้ไอผิดกฎหมาย
ถูก ครับสรรพคุณมีผลข้างเคียงก็มีด้วยศึกษาให้ดีนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ